ที่ร้านนี่คือโกโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสั่งเป็นโกโก้อย่างเดียว
ใช่ค่ะ เป็นโกโก้บราวนี่นะคะท็อปปิ้ง
นี่นะคะ ทุกคนจุกๆให้จุกๆเยอะๆ
48เป็น
แล้วก็ตามด้วยนม
48รับเป็นอะไรนะคะ
ข้นนะคะ
นมสดอะไรเอ่ย แป๊บนึงค่ะโม วางเลยเด็กใจเย็นครับ
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำนะคะ จากช่องมาดามน้ำสตอรี่ค่ะ วันนี้น้ำก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่นี่ก็มีร้านอาหารมากมายเลยนะคะ มีร้านเด็ดร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนเขาขายดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวน้ำจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ละลายในปากไม่ละลายในมือนะจ๊ะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
สั่งอ๋อโอเค
ชื่อร้าน
ผ่านไป
สั่งไว้
ว่
ผ่านมา
แล้ว
า
แวะชมเมนูกันดูก่อนได้จ้า
แป๊บนึงจ้า
เ
เย็นคิงจ้า
ย็นคิงบิงซูนะคะ สวัสดีค่ะพ่อค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อกบครับ
คุณกบนะคะ คุณกบที่ร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ก็มีบิงซูอย่างเดียวแต่ว่าจะมีหลายรสชาติตามเมนูด้านล่างนี่เลย
เป็นบิงซูอย่างเดียว ค่ะ
แล้วมีเมนูใหม่ก็คือชาไทยกับชาเขียว
อ๋อ ก็คือราคาเริ่มต้น 55 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ น่าทานมากๆเลย นี่นะคะ ทุกคนร้านนี้อยากจะบอกว่าแบบทีเด็ดจริงๆนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่าขายดีแค่ไหนนะคะ
ชาเขียวชาไทยค่ะแบมือแบนๆนะคะ
ตามใน TikTok ได้นะจ๊ะ
มี TikTok ช่องอะไรคะ
ช่องนี้เลยจ้ะเย็นคิงบิงซูจ้ะ
ช่องนี้ อ๋อ นี่นะคะทุกคน ติดตามได้เลยนะคะ
45 ทอน 35ทอน30 สิใส่วีฟเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ญาติ นี่ค่ะ ทุกคนเขาขายดีมาก
คิวต่อไป39ค่ะโกโก้สตอโรยผงโอวัลตินเนาะ
ๆมีคิวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ
ได้พี่ มุมุ
ในการมาขายบิงซูนี่คืออะไรอะคะ
เออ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 
เอาอะไรดี
มันยังไม่มีใครขายนะตอนนั้นแล้วมันเป็นรุ่นแรกๆอ่ะ
ค่ะ
ที่บิงซู
ค่ะ
เริ่มดังใน
เป็นกระแสช่วงหนึ่งเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมา
ใช่เป็นกระแสใช่เป็นกระแสช่วง
แล้วผลตอบรับนี่เป็นยังไงอะคะ
ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็ปรับปรุงตามสบาย
ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศว่าขายดีแค่ไหน สวัสดีค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากนะคะ เป็นลูกค้าประจำเลยใช่ไหมคะ
ประจำเลยค่ะ ไม่กินแล้วไม่มีแรงตะโกนขายของนะ ต้องกินก่อนเราถึงจะแรงขายของ
ค่ะ แล้วปกติพี่ชอบทานตัวไหนคะ เป็นรสอะไรอะคะ
ปกติพี่ชอบทุกรสแต่พี่จะเอาอย่างละครึ่งจะได้กินสองรส
อ๋อ ก็คือแบบว่าเราเลือกได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะน่ารักค่ะร้านนี้เลือกได้ ขออะไรก็ได้แล้วไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์ด้วย
ค่ะน่ารักมากเลยเนี่ย
โกโก้สตอโรยผงโอวัลตินค่ะเรียบร้อยค่
แม่ค้าก็น่ารักลูกค้าก็น่ารักนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะ
ตันตันตัน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคิว 40 ร้านเกี๊ยวสตรอเบอรี่นมรับเลยไหมคะพี่กบหรือว่าข้ามก่อน41อยู่ไหมคะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้คิว 40ต้องมีบัตรคิวเลยใช่ไหม แล้ววิธีการก็คือเราต้องหยิบบัตรคิวแล้วก็สั่งยังไงอะคะ
41 เป็นโกโก้บราวนี่นะคะ
ใช่ก็คือสมมติว่า
ต้องถ้าอยากกินอย่างเงี้ยต้องทำยังไงอะคะ
ได้บัตรคิวไปแล้วจะสั่งไว้ก่อนก็ได้หรือจะกลับมาค่อยสั่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็คือ
ถ้ามันข้ามคิวไปแล้วถ้ามาเราก็จะรัดคิวให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็คือเราดูตามเมนูแล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาแบบไหนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ใช่
เขียวนะคะ ใส่วิปเนาะ
สตรอเบอรี่นมสด
จ้า
สตรอเบอรี่นมสดหนึ่งนี้
สตอนม
โกโก้บราวนี่ยัง
นี่นะคะกำลังจดคิวนะคะทุก
บัตรคิวค่ะ
โกโก้บราวนี่หนึ่ง
คน
โกโก้บราวนี่บัตรคิวค่ะ
ดู ท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งมีกี่รสชาติคะที่นี่
ท็อป ปิ้งจะมีเป็นบราวนี่มีโอริโอค่ะมีสตรอเบอรี่
ตอนนี้คิวที่
อ๋อ
มีเนื้อลูกจาก
40 เท่าไหร่ 42
ค่ะ
มีบุกค่ะ
มีเยอะเลยนะคะทุกคน
ขอนิดนึงนะคะ
ต้องมาจองนะคะไม่งั้นก็ไม่สามารถสั่งได้เลยนะต้องจองคิวนะคะมีบัตรคิว
ชาเขียวชาไทยค่ะ
นี่ค่ะกำลังปั่นเลยนะคะ อ๋อ นี่คือวิธีการทำเราต้องมาตบๆแบบนี้นะคะ
อัดให้มันแน่นนิดนึงค่ะเวลาราดจะได้ไม่ยุบนะคะ
เอาอะไรดีจ้าได้เมนูแล้วสั่งได้เลยนะ ลองชมเมนูดูก่อนได้เมนูแล้วสั่งที่เลย
นี่ค่ะทุกคนกำลังราด
นมสดลูกกาดเนาะ
อันนี้เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะเป็นนม
อันนี้เป็นชาเขียวชาไทยค่ะ
ชาเขียวชาไทยลูกค้าเลือกได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นมิกรวมกันสองหน้าได้ค่ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ว่าใครชอบหน้าเดียวสองหน้าก็เลือกได้หมดเลย นี่ค่ะราดนมแล้วก็ราดชา ไทยลงไปนะคะ
42กำลังทำ
แล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งนี่ค่ะ
เอาแวะชมเมนูดูก่อนได้นะจ๊ะ ราคาเดียวทุก
เมนูอะไรขายดีอะคะ
ราคาเริ่มต้นนะ15 บาท
ส่วนมากถ้าลูกค้าทานจะเป็นพวกโกโก้สตรอเบอรี่นมค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมนูใหม่ก็เริ่มลูกค้าเริ่มชอบแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้คือเมนูใหม่ชื่อเมนูอะไรนะคะขอโทษที
ใช่ ชาเขียวชาไทยค่ะ
ชาเขียวชาไทยนะคะ
อันนี้จะมีวิปด้วยค่ะ
แบบนี้ก็คือ55 บาท
ถ้าตัวเพิ่มวิปจะเป็น70 บาทค่ะ
อ๋อถ้าเพิ่มวิปจะ70นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะกำลังโรยท็อปปิ้งคอนเฟก
เรียบร้อยแล้วค่ะ ช้อนก้นมือเดียวแบบมือแบนๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
น่าทานมาก น่าทานมาก
ต่อไปคิว43อยู่ไหมคะ
ๆนี่นะคะทุกคนเป็น
รับมา 100ค่ะ 30 ทอนนะคะ43ค่ะ44อยู่ไหมคะ
เครื่องนะคะ มีสตรอเบอรี่มีนม
44 เป็นโกโก้ครึ่งนมสดบราวน์นะคะ
เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์
สแกนด้านหน้าได้เลยค่ะ
อยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ลูกค้าเยอะมากๆนะคะทุกคนไม่ขาดสายจริงๆค่ะ
เอาบัตรคิวที่ไหน
แจ้งเมนูแล้วรับบัตรคิวกับพี่ได้เลยครับ
นมสดโอริโอ
ได้ครับเดี๋ยวรอบัตรคิวสักครู่ครับ
แล้วชมเมนูดูก่อนนะ
เรียบร้อยค่ะโกโก้
เอาสตรอเบอรี่โกโก้ครับเพิ่มวิปครับผม สตรอเบอรี่นมสดผสมกับโกโก้บราวนี่นะ
โกโก้ค่ะ
โห
จ้าหนูแบมือเลยนะลูกโอเค
น่าทานมากๆเลยทุก
เน็ต
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คน
โกโก้บราวนี่กับสตรอเบอรี่นมสด
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ต้องจดคิวนะทุกคน
มีครับ สั่งไว้เลยแล้วเดี๋ยว
ต่อไป40ขอเคียวเดอร์ค้าง
เอาอะไรครับ
34นะคะนมสดลูกจากครึ่งนมสดบราวนี่เสร็จแก้วนี้ 46อยู่ไหมคะ
ผมนมสดโอริโอนะ
สตรอเบอรี่นมเนาะ
สดโอริโอหนึ่ง
ว่านี่นะคะทุกคนกำลังปั่นน้ำแข็งกันนะคะสองเครื่องนะคะ ค่ะวิธีปั่นนะคะ
ใส่วิปเนาะได้ค่ะ
เป็นเครื่องทำบิงซู
ทูโทนได้ค่ะเดี๋ยวพี่ให้บัตรคิวนะคะ
ถามหน่อยได้ไหมคะเครื่องทำบิงซูนี่ราคาเท่าไหร่อะคะ
ประมาณ14,000 15,000 16,000แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ
อ๋อก็คือเราสั่ง
มันถูกกว่านี้มันก็มีแต่ว่ามันก็ไม่ทน
ทางไหนอะคะพี่
สั่งจาก Shopee นี่แหละครับ
อ๋อโอเคค่ะ นี่นะคะสองเครื่องนะคะช่วยกันช่วยเขาเรียกปั่นใช่ปั่นน้ำแข็งใช่ไหม
เครื่องปั่น
คะ เครื่อง
น้ำแข็งนะครับ
น้ำแข็งนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ
สตรอเบอรี่นมเพิ่มวิปค่ะเป็น70 บาทค่ะ รับมาหนึ่งรับมา500นะคะ
วันหนึ่งนี่ใช้น้ำแข็งเยอะไหมคะ
4
วันหนึ่งก็30-40 ก้อน
30-40 ก้อนก้อนใหญ่เลยใช่ไหมคะอ๋อโอเค
อยู่ไหมคะอยู่เนาะเดี๋ยวเสร็จแก้วนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวเราดูวิธีทำกันนะคะ
ไม่เอาไป
ที่ร้านนี่คือโกโก้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสั่งเป็นโกโก้อย่างเดียว
ใช่ค่ะเป็นโกโก้บราวนี่นะคะท็อปปิ้ง
นี่นะคะทุกคนจุกๆให้จุกๆเยอะๆ
48เป็น
เราก็ตามด้วยนม
48รับเป็นอะไรนะคะ
ข้นนะคะ
นมสดอะไรเอ่ย แป๊บนึงค่ะโม วางเลยเดี๋ยวแกะเองครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวโชว์หน่อยนะคะขออนุญาตโชว์นิดนึง
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วข้าวอยู่ไหมคะ ครับ
นี่นะคะอันดับแรก เขาจะราด ลูกค้าเลือกเป็นนมสดนะคะ ตามด้วยนมข้น
ตัวนี้นมสดลูกจากค่ะ
เมนูนมสดลูกจากนะคะ55 บาทค่ะทุกคน
นมสดโอริโอค่ะ
ปกติเราเลือกท็อปปิ้งได้กี่หน้านะคะกี่อย่าง
จริงๆถ้าเป็นหน้าเดียวก็จะเลือกได้หนึ่งอย่างค่ะถ้าเป็นสองหน้าก็เลือกได้สองอย่างค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะออเดอร์48ค่ะช้อนก้นมือเดียวนะคะ49
ต้องช่วยกันแล้วนะคะ ทุกคนไม่ทันตอนนี้คิวรันมาถึงเท่าไหร่แล้ว50กว่าแล้วใช่ไหม
ค่ะ ตอนนี้49แล้วค่ะ
49แล้วนะคะ
55 บาทนะคะ สแกนเนาะ
แม่ค้าก็น่ารักนะคะทุกคน
ด้านหน้าเลยนะ
ล็อกนี่ประจำไหมคะอยู่ตรงนี้
ประจำทุกเดือนค่ะ
ประจำทุกเดือน
แต่ว่าจะต้องเปลี่ยนที่ตลอดทุกเดือนค่ะ
ขายอยู่นี่ตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ประมาณ 5 โมงเย็นค่ะถึง 4 ทุ่มนะคะ
5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอเคค่ะ
ของร้านเราจะมีวันธรรมดาค่ะวันจันทร์พุธพฤหัสค่ะที่ตลาดไนท์สุนีด้วยอีกหนึ่งที่
ค่ะ โอเคค่ะ โอ้จุกๆทุกคนมีโอริโออ่ะน่าทานมากๆเลยอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปออเดอร์ 50 ค่ะ
น่าทาน
โกโก้สตอครึ่งบวกวิปนะคะ
ของน้ำเองค่ะเมนูนี้
ค่ะโกโก้สตอบวกวิปนะคะขอบคุณมากค่ะ
รอดูนะคะของน้ำสั่งเองค่ะชอบสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน
จ๋า สั่งใหม่ใช่ไหมคะ
ช่วยกัน มีหลาย
ตอนนี้คิว50แล้วนะคะ ใครออเดอร์ก่อนหน้า 50 แจ้งนะคะ
ทั้งหมดมี 10 คนนะคะทุกคน นี่ค่ะ อ๋ออันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะอยู่ด้านหลังเป็นก้อนน้ำแข็งกำลัง
51 ตัวเองโอเค 50 51อยู่นะคะ เดี๋ยวเขาทำชาไทยบวกวิป
ก็ 54 เป็นทูโทน
ค่ะ
เมื่อกี้ลืมอดกดอัด
มีครับสั่งได้เลย เดี๋ยวพี่เอาบัตรคิวให้
ชาไทยนะคะ แม่ค้าเขาทำคล่องมากนะคะแบบว่าขายมานาน
สดเปล่า
ตอนนี้ยังไม่กล้ารบกวนถามนะแม่ค้ายุ่งมากๆ <laughs> เดี๋ยวเราดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการนะคะไปก่อนนะคะทุกคน
บัตรคิวจ้ะ ตอนนี้53เป็นคิวที่เท่าไหร่ แป๊บหนึ่ง ถ้านั้นมันต้องสั่งต่อกันจะได้บัตรคิว2ใบ
มีลูกค้าโทรมาจองไว้ก่อนไหมคะ
จริงๆส่วนมากลูกค้าจะสั่งไว้แล้วก็เดินเล่นค่ะถ้าลูกค้ายังไม่รับ
ปกติ อ๋อ
วนกลับมาอีกทีลูกค้าก็ค่อยมารับอย่างนี้เราก็จะทำให้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าข้ามคิวแล้ว
อืม
ค่ะนมโอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะชาไทยค่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะฝนกำลังจะมาแล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยเก็บของนะคะเป็นบางส่วนแล้วค่ะ เราทั้งคู่ก็ ต้องปั่นบิงซูนะคะที่ซื้อมาให้หมดก่อน เลย นี่เลยค่ะ มันเย็น แต่ก็อร่อย